สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามองว่าคุณเป็นคนยังไง และรู้สึกยังไง คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง Magician Eight of Wands Eight of Cups Two of Swords Temperance Ten of Wands Four of Wands The Devil โอเค เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ โดยเฉพาะมีความสามารถเฉพาะตัว อืม มีปฏิภาณไหวพริบนะคะ สามารถแก้เกม แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดี ในแบบที่อาจจะแปลกๆหน่อย ในแบบที่คนอื่นอาจจะคิดไม่ถึง แต่คุณคิดถึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เอ่ออาจจะพลิกแพลงสถานการณ์เก่ง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อืม เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ขยัน ตั้งใจทำงาน มุมานะนะคะ แล้วก็มักจะประสบความสำเร็จ คือบางครั้งเนี่ย เขาก็มองว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันออกจะหลุดโลกหรือออกจะผิดแปลกแหวกแนวจากคนอื่นไปบ้าง แต่คุณก็มักจะทำได้ดี ทำได้สำเร็จ แล้วก็มักจะทำให้คนอื่นๆเนี่ย คือยอมรับในตัวคุณอะ ยอมรับในความคิดของคุณได้ ว่าแบบ เออ มันทำได้จริงๆว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าแบบ เออ บางทีเหมือนจะไม่ได้แพลนอะไรล่วงหน้า เหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำเลย เป็นคนรวดเร็วนะคะ ทำ ทำตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ เออ ก็ ก็ทำได้ดี บางคนเนี่ยคุณมี sense ด้วย แล้ว sense คุณดี sense คุณจะเป็นเอ่อตัวช่วย เป็นตัวบอกคุณว่า เออทำแบบนั้นแล้วดี ทำแบบนี้แล้วคุณทำได้ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า เอออาจจะมีความคิดอะไรแปลกๆที่คุณอาจจะอธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ หรือคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจคุณอะแต่ว่าคุณก็ทำได้อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็มองว่าคุณอะเป็นคนที่ไม่ดราม่า ไม่ชอบดราม่า ก็คืออะไรที่มัน toxic สถานการณ์ต่างๆที่ toxic คุณจะไม่ทนอยู่กับตรงนั้นนานนะคะ เป็นคนที่ move on ค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบโกรธง่ายหายเร็ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะกับใคร ถ้าสมมุติว่าไม่พอใจเดินหนี อืม แค่นั้น แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์เอง สักพักหายอ่ะค่อยมาคุยกัน อ่า อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคุณแหละนะ ถือว่าไม่ค่อยชอบสร้างปัญหา ไม่ค่อยชอบมีเรื่องอะไรกับใคร แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ถ้าสมมุติชอบอะไร คุณทุ่มเทเต็มที่ คุณจะหมกมุ่นกับสิ่งสิ่งนั้นมากๆนะคะ เป็นคนขยัน เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ขยันทำงาน หนักเอาเบาสู้ ไม่ ไม่ท้อ ไม่ถอย อืม ยิ่งถ้าเป็นอะไรที่คุณชอบนะ คุณจะสู้ไม่ถอย คุณจะพยายามจนกว่ามันจะสำเร็จ อืม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้จัก รู้จักยืดหยุ่นอะ รู้จักประนีประนอม รู้จักยืดหยุ่นกับสถานการณ์ต่างๆ เช่นสมมุติว่า อ่ะ ช่วงเวลาเนี้ย สมมุติคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันยากอะ ช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ไม่ราบรื่นเลย คุณก็ไม่ได้ท้อ ไม่ได้เลิก แต่ว่าคุณอาจจะถอย หรือช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อ่ะ พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ พูดให้เห็นภาพเลยแล้วกัน สมมติว่า อ่ะ อย่างช่วงสมัยที่มีโควิดอย่างเงี้ย สมมุติคุณทำงานอะไรบางอย่างอยู่ แล้วมันมีโควิด ทุกอย่างมันหยุดไปหมดเลยอะ ทุกอย่างมันทำอะไรไม่ได้เลย คนอื่นเนี่ย หลายๆคนธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยล้มระเนระนาดไปหมดเลยนะคะ แต่คุณน่ะเป็นคนหนึ่งที่สามารถปรับตัวได้ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่อาจจะใช้วิธีแปลกๆอย่างที่บอกมาแล้วอ่ะ เป็นคนที่มีความคิดแปลกๆอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอทางตันหรือเจอปัญหาอะไรเข้ามา คุณจะเป็นคนที่ยืดยืดหยุ่น แล้วก็ปรับตัวเก่ง เข้ากับสถานการณ์ได้ดี เออ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ก็คือพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เขามองมองคุณนะคะ ทีนี้มาดูว่าเมื่อคุณเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ จริงๆเขาก็มองคุณในแง่ดีนะ อืม มองคุณค่อนข้างดี ไม่ใช่ค่อนข้างดีหรอก ก็ดีเยอะอะนะ ทีนี้เขารู้สึกยังไง กับสิ่งที่คุณเป็น Ace of Wands Four of Wands Ten of Wands เอ้า <laughs> Page of Wands ไพ่ <laughs> มีแต่ไพ่ไม้ออกมา แต่ชัดๆเลยนะ คือคุณอะไปกระตุ้น เป็นเหมือนมีเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อเขาอะ คุณทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น คุณขยันใช่ไหม คุณเก่งใช่ไหม เขาก็ เหมือน คือคุณไม่ได้ไปกดดันเขาหรอก แต่เขาอะเหมือนเอาเอาคุณมาเป็นแรงพลัง แล้วบางครั้งเขาก็กดดันตัวเองด้วย ด้วยการที่เขาไปเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ หรือคุณเก่ง คุณมีความสามารถนู่นนี่นั่น แล้วเขารู้สึกว่าเขาก็ควรจะทำให้ได้ เขาอยากเป็นอย่างคุณบ้าง เขาอยากจะประสบความสำเร็จ เขาอยากจะกล้าคิดกล้าทำ อยากจะแบบ พลิกแพลง เออ อยากจะ create อย่างคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะทำ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อืม คุณ คุณไปกระตุ้น กระตุ้นความคิดของเขาอะค่ะ อยากให้เขาพัฒนาตัวเอง อยากให้เขาแบบทำงานหนัก อยากให้เขาทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย แล้ว บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่า เขากดดันตัวเอง อืม เราไม่ได้รู้สึกว่าคุณกดดันเขาเลยนะ แต่เขาไปกดดันตัวเองว่า เขายังทำได้ไม่ดีพอ เขาต้องพยายามมากกว่านี้ เขาต้องทำงานหนักกว่านี้ เขาต้องทุ่มเทมากกว่านี้ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เขาชอบคุณนะ เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกแบบชื่นชม ชื่นชอบ หลงไหล ได้ปลื้ม เขาน่าจะชอบคนเก่งอะค่ะ อืม เขาน่าจะชอบคนที่เก่ง ชอบคนที่มีความสามารถ ชอบคนที่ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วงมากอะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาชีวิตรอดได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องคอยเป็นห่วงว่า เออ คุณจะอย่างนั้น คุณจะอย่างนี้ คุณจะ ไหวไหม คุณจะอยู่รอดปลอดภัยไหม จะโดนใครรังแกหรือเปล่า คือ ตัดเรื่องพวกนี้ไปได้เลย เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องเป็นห่วงคุณอะ เพราะคุณเก่งอยู่แล้ว คุณเอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้ว เขารู้สึกสบายใจนะคะ แล้วเขาก็น่าจะชอบคนที่มีความสามารถ เพราะมันทำให้เขาอะรู้สึกแบบ มี passion กับคุณมากๆอะ ยิ่ง ยิ่งเขาเห็น เขาจะชอบโดยเฉพาะเวลาคุณทำงาน คุณจะมีเสน่ห์มากๆสำหรับเขา มันดูเซ็กซี่ เออ ดูเซ็กซี่มากๆเวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบมากๆนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคุณกับเขาอ่ะมีความคล้ายกัน มีความมีความคล้ายกันในเรื่องของความพยายาม ในเรื่องของความมุมานะ ในเรื่องของความเอ่อ ขยันขันแข็งอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาเขา รู้สึกว่า เออ คุณเป็น เป็นคนที่น่าจะ น่าจะเข้ากับเขาได้ดี น่าจะ ร่วมทางกับเขาได้ เพราะ เขาไม่เหมาะกับคนที่ ใช้ชีวิตสบายๆ หรือไม่สู้งาน ไม่เอาถ่านอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิต slow life ไปเรื่อยเปื่อย เพราะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ทีนี้พอ พอคุณเป็นแบบเนี้ย พอคุณเป็นในแบบที่เขามองเห็นเนี่ย คุณเป็นคนขยัน เป็นคนกระตือรือร้น เป็นคนที่แบบ เอ้ย มีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆ มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณกับเขาเข้ากันได้ คุณกับเขาเป็นคน ประเภทเดียวกันอะ เหมือนแบบ ความคิดความอ่านคล้ายๆกัน เนี่ย เราคุยกันได้ เราปรึกษากันได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องงานก็ยังคุยกันได้เลย เออ เข้ากันได้ดีมากๆ เนี่ย เขาก็ชอบคุณนะคะ ค่อนข้าง คือมันไม่ใช่แค่ชอบอะ มันเป็นอาการแบบหลงไหลเลยอะ หลงไหลได้ปลื้ม อืม ฟินมากๆนะคะ กับคุณเนี่ย ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนะ ในเมื่อเขาชอบคุณมากขนาดนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง หรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับต้องแก้หรือมีปัญหาอะไรไหมนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอก The Moon Nine of Swords The Fool อ่า ปรับเรื่องความเครียดนิดนึงนะคะ เราไม่รู้ว่าใครเครียดกว่าใครนะ แต่ แต่เหมือนจะเป็นทางฝั่งเขาอะที่เครียด เอ่อ บางทีคุณอาจจะลองให้กำลังใจเขาหรือพูดอะไรให้เขารู้สึกสบายใจอะค่ะ นะ เพราะว่า เราเห็นความกดดันมา มาทางฝั่งเขามากกว่า แล้วก็ มันจะเป็นในเรื่องของ อารมณ์ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำพูดบางคำ บางคำพูดบางอย่าง พยายามปรับคำพูดนิดนึงให้มันแบบซอฟต์ๆลงหน่อย พูดตรงเกินไปมันก็บางทีมันก็อาจจะทำร้ายคนฟัง คือเราสามารถพูดความจริงได้ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำที่มันรุนแรง หรือว่าคำที่มันตรงเกินไป อาจจะพูดอ้อมๆ หรือพูดให้มันซอฟต์ๆลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางครั้ง อืม ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันโอเคหรือเปล่า มันจะ ได้ ลงเอยกันไหม มันมีโอกาสนะ มันมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันสูง อืม นะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะ ให้ให้ปรับ ให้ปรับบางเรื่อง ให้ปรับในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูดอะไรอย่างเงี้ย หรือให้กำลังใจกันบ้าง มันมีความ สบายใจอยู่แหละ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะอย่างที่บอกว่า เออเขาก็ชอบคุณมากๆนะคะ แต่ด้วยความที่คนสองคนมันมีอะไรที่คล้ายกันมากๆ มันก็อาจจะ กระทบกระทั่งกันได้ เช่นในเรื่องของความคิดอะ คือเขาก็อาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความคิดของตัวเอง คุณก็อาจจะเป็นคนที่มั่นใจในความคิดของตัวเอง ทีนี้ถ้าพอมันคิดต่างกันปุ๊บ เออ คนนึงก็ก็เชื่อความคิดของตัวเองอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นขัดกัน มันก็อาจจะมีการทะเลาะกัน มีปากเสียงหรือมีความหงุดหงิด ไม่พอใจกันบ้าง ยากที่จะ มีใครยอมใครอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ก็ปรับเรื่องอารมณ์ ปรับเรื่องคำพูดอะไรกันนิดหน่อย ก็น่าจะดี แต่มันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจริงจัง สามารถมีคอมมิตเมนต์ที่แบบจริงจังชัดเจนคบหากัน อาจจะมีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป และถ้าใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ